สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Winter Season ค่ะ ชื่อหนูแดงนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงใช้ชื่อช่องว่า Winter Season ลองไปตามดูใน Instagram นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยค่ะ Winter Season นะคะ W Y N T E R and then Season นะคะ ก็อยากจะมาแชร์นะคะประสบการณ์การช็อป Hermes ในแคนาดานะคะ ที่เมืองโทรอนโตนะคะ เรา based in Toronto in Canada นะคะ ก็คือเราไม่ได้ช็อปที่ประเทศไทย เราช็อปที่แคนาดานะคะ ส่วน อี พี นี้จะเป็น episode episode ศูนย์นะคะ episode zero นะคะ ก็คืออยากจะมาเล่าว่าเราคือไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Hermes เลยนะคะทุกคนก็คือ คือตอนที่ Hermes เขาออก Kelly to go เราก็อยากได้อันนั้น และสักพักเขาก็ออก Constance to go มา เราก็เลยอยากได้เออ Constance to go คือเราคิดว่าเราอยากได้ Hermes สักหนึ่งใบ แต่ว่าเราก็คิดว่าถ้าเป็น Constance มันก็เป็นตัว H ใช่ป่ะ ทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเสียตังค์เราก็ควรจะแบบตะโกนบอกเนาะ เราจะย่ออะไรเนาะ คือยังไม่ได้รวยพอถึงขนาดที่จะแบบว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ บางคนก็อาจจะชอบแบบว่า ไม่ได้ชอบแบบว่า เออ จะโชว์ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเราก็ เออ ตัว H Constance มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Kelly to go ก็ดี แต่เราคิดว่า เออ ถ้าซื้อใบหนึ่งก็คือเป็น Constance ไปเลยดีกว่า แล้วอย่างหนึ่งก็ใส่ได้เยอะกว่าด้วย เพราะว่าด้วยตัวตัวไซส์ตัวความ thick แล้วก็มี pocket ข้างหลังด้วยนะคะ Constance to go ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเดินไปซื้อที่ช็อปดีไหม เราก็เลยลองดู ก็คือมันก็ nothing to lose เนาะ เราก็เลยลองเขียนอีเมลไปที่ Hermes Canada เนี่ยแหละค่ะ hermes dot com slash canada เนี่ยแหละค่ะ เราก็เขียนอีเมลไป เราก็สมัครเอ่อ account เนาะ แล้วก็สมัครเป็นชื่อ แล้วก็เขียนอีเมลไปว่า เราอยากจะสั่งทำ Constance to เออ เราอยากจะสั่งซื้อ Constance to go มีความเป็นไปได้ได้ไหม ถ้าได้เมื่อไหร่จะมา อืม นี่คือ episode หนึ่งยังไม่ได้ เอ้ย episode ศูนย์นะคะ episode ศูนย์ยังไม่ได้ไปที่ช็อปเลย ลองมาติดตามที่ episode หนึ่ง next episode ดูว่า หลังจากที่เราเขียนอีเมลไป เราได้หรือเปล่า Constance to go นะคะ ได้หรือไม่ได้มาติดตามกัน หรือว่าใครเคยมีประสบการณ์เขียนอีเมลไปอะไรยังไง ขออะไรไป ติดต่ออะไรไปได้รับมาไหม หรือว่าเคยเขียนอีเมลไปอย่างนี้ขอสั่งซื้อกระเป๋าอะไรสักใบหนึ่งได้หรือไม่ได้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แล้วก็ติดตาม next time นะคะว่า หลังจากที่เราเขียนอีเมลไปแล้วเราได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะก็ Merry Christmas นะคะ and Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วเจอกัน episode หนึ่งค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้ บ๊ายบาย